ด่วนนายกแถลงการ www.raomaithingan.com เงินเยียวยา 5,000 บาท มีจ่ายแค่ 1 เดือน 15 เมษายน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยนายกกล่าวว่า วันนี้เป็นที่น่ายินดีที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ทยอยลดลงในช่วงหลายวันที่ผ่านมา สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวชี้วัดให้รัฐบาลโดยศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค.จะพิจารณาด้วยหลักเกณฑ์และหลักการทางด้านสาธารณสุขอีกครั้งว่าเราจะสามารถผ่อนปรนอะไรได้บ้างหรือไม่ แต่ในช่วงนี้ต้องขอเวลาอีกสักระยะหนึ่งก่อน ผมเห็นใจและสงสาร ผมร้อนใจมากกว่าท่าน คณะกรรมการที่กำกับดูแลและติดตามได้บูรณาการข้อมูล ตรวจสอบการเยียวยาเพื่อให้ทั่วถึง แต่ต้องยอมรับความจริง เงินที่รัฐบาลจะนำมาเยียวยานั้น มาจากงบกลางจำนวน 50,000 ล้านบาท เดิมจะเยียวยา 3 ล้านคน ซึ่งจะเยียวยาได้ 3 เดือน หรือ 15,000 บาทต่อคน แต่เมื่อจำนวนผู้ที่ได้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมีมากถึง 9 ล้านคน ทำให้รัฐบาลมีเงินเยียวยาได้เพียงเดือนเดียว ในจำนวน 9 ล้านคน ส่วนที่ 2 รัฐบาลออกพรก.เงินกู้ 1 ล้านล้านบาท ซึ่งตามขั้นตอนต้องเข้าสู่การพิจารณาของสภาและวุฒิสภาใช้เวลาหลายเดือน แต่คาดว่าประมาณปลายเดือนเมษาหรือเดือนพฤษภา 2563 พลเอกประยุทธ์ กล่าวต่อว่าสำหรับวันที่ 26 เมษาที่จะครบวันประกาศพรกฉุกเฉิน จะมีการต่ออายุหรือขยายมาตรการเคอร์ฟิวต่อหรือไม่นั้น เรื่องนี้จะอยู่ในการประเมินของสบค.ที่จะต้องไปคิดวิเคราะห์และชั่งน้ำหนัก ในหลายๆด้าน แม้สถานการณ์ แนวโน้มในขณะนี้ จะลดลงบ้างในบางจังหวะและบางช่วง ซึ่งอาจ หมายความว่าเราป้องกันการแพร่ระบาดได้ดี เคาะแล้วประกันสังคมยอมจ่ายลูกจ้างว่างงานจากพิษโควิด -19 8,000 บาทต่อเดือน ที่สำนักงานประกันสังคมนายสุทธิ สุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน ในฐานะประธานคณะกรรมการการประกันสังคม บอร์ด เรียกประชุมคณะกรรมการประกันสังคม และที่ปรึกษา ชุดที่ 13 ครั้งที่ 7/2563 เพื่อหารือการเยียวยาให้กับลูกจ้างผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อเตรียมนำข้อมูลสรุป ขอความเห็นชอบที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ 15 เมษายนนี้ ทั้งนี้ที่ประชุมใช้เวลาหารือนานกว่า 4 ชั่วโมง นายสุทธิเปิดเผยว่า ในที่ประชุมได้เห็นชอบให้โรคโควิด -19 ถือเป็นเหตุสุดวิสัยที่ทำให้ลูกจ้างผู้ประกันตนเกิดการว่างงานเป็นจำนวนมาก และกองทุนประกันสังคมจะต้องจ่ายเงินกรณีคนว่างงานเพื่อเยียวยาผลกระทบที่62% ของค่าจ้างรายวันในระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน หรือเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,080 บาทถึง 8,000 บาท ซึ่งขณะนี้กองทุนประกันสังคมมีเงินรวม 160,000 ล้านบาท นายสุทธิกล่าวอีกว่า โดยหลังจากนี้จะนำเรื่องรายละเอียดเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบ และออกประกาศกฎกระทรวงตามรายละเอียดข้างต้น หลังจากนั้นประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไป นายสุทธิยังกล่าวอีกว่า หากรายละเอียดทั้งหมดดำเนินการได้ตามขั้นตอน ประกันสังคมจะสามารถจ่ายเงินอย่างเร็วที่สุดในสัปดาห์หน้าได้อย่างแน่นอน เพราะในระบบของกระทรวงแรงงานมีข้อมูลของลูกจ้าง และผู้ประกันตนอยู่แล้ว เบื้องต้นมีอยู่ประมาณ 700,000 คนที่ว่างงานในระบบ นอกจากนี้ประกันสังคมยังต้องรายงานวินัยทางการเงินของกองทุน รวมถึงสภาพคล่องอื่นๆ ให้รับทราบด้วย เพราะครั้งนี้ถือเป็นการใช้เงินจำนวนมาก อาจจะต้องหาแนวทางสำรองเตรียมไว้ด้วยนะครับ เช่น การกู้เงินในกรณีที่มีปัญหาไม่จบลงในช่วง 3 เดือนต่อจากนี้ ท่านนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการโดยเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในครั้งนี้ ที่ลาออกเลิกจ้างอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคน และที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตรงๆ อยู่ที่ 150,000 คน รวมถึงรัฐสั่งปิด 800,000 คน ล็อตเก่า ผู้ประกันตนมีทั้งหมด 11 ล้านคน เราจะดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด นายสุทธิกล่าว เพิ่มเติมประเด็นวินัยทางการเงิน ของกองทุนว่างงานว่า จะต้องรายงานให้ครม.รับทราบถึงจำนวนเงินสภาพคล่องเป็นอย่างไร และจะใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ เท่าที่ประเมินจะ พยายามหมุนสภาพคล่องให้ดีที่สุด จำนวนเงินของกองทุนประกันการว่างงานอยู่ที่ประมาณ 1.6 แสนล้านคน จะพยายามบริหารให้พอ หรือแนวทางการจัดหาเงินเพิ่มเติม หากปัญหากินเวลานานมากกว่า 3 เดือน อาจจะต้องหาแนวทางสำรอง เช่นการกู้ยืมเงินเป็นต้น บัตรคนจนมีข่าวดี เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 500 บาท จะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในวันที่ 15 เมษายนได้อย่างไรมาดูกันครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนอกจากจะได้รับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทางค่าก๊าซหุงต้ม รวมถึง ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแล้ว และตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2562 ถึง 30 กันยายน 2563 ยังได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ VAT ได้ถึง 7% ด้วยนะครับ ซึ่งการขอรับเงินคืนภาษีเป็นหนึ่งในมาตรการการชดเชยให้กับผู้มีรายได้น้อย ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยใช้ข้อมูลทางภาษีมูลค่าเพิ่มที่ผู้ถือบัตรชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่รวมภาษี 7% ในราคาสินค้าไปแล้ว ไม่รวมสินค้าที่มีภาษีสัมปทานมิต เช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ น้ำมันเชื้อเพลิง หรือสินค้าที่ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม เช่นของสด เนื้อสด ผักสดนะครับ โดยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะต้องใช้บัตรรูดซื้อสินค้าหรือบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าที่เอกชนที่เข้าร่วมโครงการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านเครื่อง EDC ที่มีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องบันทึกการเก็บเงินหรือ Point of Sale เรียกสั้นๆว่า POS ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 ไปจนถึง 30 กันยายน 2563 โดยรัฐบาลจะคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT 7% เป็น 2 ส่วนได้แก่ 1. เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยการโอนเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money โดยสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือรูดซื้อสินค้าบริการตามร้านที่เข้าร่วมโครงการ 2. เงินจำนวนอีก 2% จะแบ่งเป็น 1% เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม อีก 1% เก็บเข้าบัญชีของผู้มีรายได้น้อยที่สมัครเป็นสมาชิก กองทุนออมแห่งชาติหรือกอช.
แต่ละรายถ้าไม่มีบัญชีการออมก็จะมีการเปิดบัญชีไว้ให้เพื่อสะสมนะครับ แต่การคืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ จะไม่เกิน 500 บาทนะครับ ต้องขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับเงินคืน 500 บาท แต่จะต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรเพื่อใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนนั้นๆนะครับด้วย โดยสรุปเนื้อหาเบื้องต้นให้เห็นภาพง่ายๆดังนี้ครับ ใช้เงินผ่านบัตรคนจน 100 บาท ได้เงินคืนแวต 5% เงินจะเข้าบัตรเดือนถัดไป 5 บาท ใช้เงินผ่านบัตรคนจน 500 บาท ได้เงินแวต 5% เงินเข้าบัตรเดือนถัดไป 25 บาท ใช้เงินผ่านบัตร 1,000 บาท ได้แวต 5% เงินเข้าบัตรในเดือนถัดไป 50 บาท ใช้ 5,000 บาท ได้แวต 5% เข้าบัตรเดือนถัดไป 250 บาท และใช้เงินผ่านบัตร 10,000 บาท ได้เงินแวต 5% เงินเข้าบัตรเดือนถัดไป 500 บาท เท่ากับว่าถ้าหากต้องการเงินคืนภาษีสูงสุดที่ 500 บาทต่อเดือนจะต้องเติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนนั้นมากกว่า 7,000 บาท หรือ 7% ราวๆ 500 บาทนะครับ ส่วนเงินที่ภาครัฐจะโอนคืนให้นั้นกรมบัญชีกลางจะโอนคืนให้ในวันที่ 15 ของเดือนถัดไปนะครับ เช่นเดือนมีนานะครับ เราก็จะได้เงินในเดือนเมษาวันที่ 15 นะครับ ถ้าติดวันหยุดจะเลื่อนมาเป็นวันก่อนวันหยุดครับ